อยู่ในใต้ดินนี่มีเซเว่น แต่ให้น้องท่องนะโมสามจบก่อน แล้วก็โดดลงไป โดดลงไปให้กั้นใจเลย แล้วก็สิเห็นเซเว่นบิ๊กซีอยู่ใต้ดินนี่ โอเคบ่
โอเค
เอานบมือก่อน นะโมท่องเป็นบ่
นะโม
นะโม
ท่องบ่เป็น
ฮะ
<laughs> ท่องบ่เป็น
อ่าอ้ายสิอ้ายสิพาท่อง นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหังโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
โอเค กั้นใจเด้อ กั้นใจแล้วโดดนะ
<laughs>
จะเห็นเมืองใต้ดินเลยนะ อ่ะสาม กั้นใจหรือยัง สอง หนึ่ง นี่ มีทีวีอีกได้น้อง
มีทีวีเบิ่งนำ
มีทีวีนี่ ใต้ดินนี่มั้ มีทีวีมีโทร
มีตู้กดเงินนำ
มีโทรทัศน์ ว้าว ทุกคน
เซเว่นอยู่ตรงนี้ มีโต๊ะกินข้าวด้วย
บอกเขาเจ้าเบิ่งอยู่ไสเนี่ย เซเว่นอยู่ไสเนี่ย
เซเว่นอยู่ใต้ดิน
คืองามแล้ว มื้อนี้สิพาน้องอ้อม มุดดิน
ไปทางใด
ฮะ
ไปทางใด
มุดดิน
มุดทางไหน
มุดลงนี่แหละ
มันมุดบ่ได้
เอา
ไปลงน้ำเลยเหรอ
ประเทศไทย เออ ประเทศไทยนี่มีมีมีเมืองใต้ดินเด้
บ่มีนะ
เอ้าบ่เชื่ออ้าย
บ่เชื่อ
เอาเหน็บไมค์ก่อนเหน็บไมค์ก่อน เออเหน็บไมค์ นี่น้องอ้อม สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
มาแต่แขวงใด
มาจากแขวงสะหวันนะเขตเด้อ
ชื่อว่า
ซื้อซื้อบ้านหรือซื้อเฮา
ชื่อชื่อน้องอะแหละ
ซื้ออ้อมเด้อ
อืม มื้อนี้อ้ายสิพาน้องมุดดิน
มุดทางไหน
ลงเมืองใต้ดินนี่แหละ
มันสิมีบ่
มี
มันลงทางไหน
ประเทศไทยนี่ ประชากรเพิ่นหลาย เพิ่นเลยขุดเมืองใต้ดินไว้ อืม เพิ่นสร้าง เพิ่นสร้างรถ เพิ่น เพิ่นขี่รถอยู่อยู่พื้นดินนี่ ใต้ดินที่น้องอยู่นี่ เพิ่นขี่รถอีกเด้ เพิ่นสร้างเซเว่น
ได้
สร้างห้าง สร้างร้านขายเครื่อง สร้างร้านขายกาแฟกาแฟ ขายเสื้อผ้าอยู่เมืองใต้ดินนี่ อ้ายสิพาน้องลง กล้าลงบ่
ไกกล้า
กล้าลงบ่
กล้า
อยากเห็นบ่
อยากเห็น
ปกติเคยเบิ่งหนังบ่
บ่ช่วงนี้บ่ค่อยเบิ่งแล้ว
บ่แต่ก่อนเคยเบิ่งบ่แต่ยังน้อย
แต่ก่อนเคยเบิ่ง
คิดว่าคนใต้ดินสิเป็นแบบใด คนอยู่ในใต้ดินนี่
เป็นคนอยู่แบบเฮานี่บ่หรือว่าแนวใด
เอาน้องน้องน้องจินตนาการเบิ่ง เคยเห็นคนป่าคนดงบ่
เคย เคยเห็นแต่อยู่โทรทัศน์
เออเนาะ เออ น้องน้องน้องจินตนาการเบิ่งว่าอยู่ใต้ดินนี่สิเป็นแบบใด
ก็ได้แต่เขาสิขุดบ่ เอาขุดซื่อๆบ่บ่ได้มีหยังนี่
เขาขุดลงไป มีคนอยู่ในใต้ดินนี่ ใช้ชีวิตอยู่ในใต้ดินนี่
มันมีแท้บ่
มี กินข้าวกินน้ำ แบบใช้ชีวิตอยู่ในใต้ดิน มีรถ มีบ้าน แบบอีกโลกหนึ่งอะ
อยากเห็นเลยค่ะ
อยากเห็น ไปอ้ายสิพาโดดน้ำ
ไปเถอะ
โดดลงนี่ก็ให้น้องกั้นหายใจเด้อ
<laughs>
ก่อนโดดนี่
เฮาลอยน้ำบ่เป็น
มันบ่แม่นสิลอยน้ำโดดลงไปนี่มันเป็นเมืองใต้ดิน
เฮาสิกั้นจั่งใด หันใจ
มุดลงไปนี่มันเป็นเมืองใต้ดิน ลงบ่
บ่กล้า
อ่ามานี่มานี่มานี่
บ่กล้าเด้อ
มานี่ อยู่ในนี่นี่ใต้น้ำนี่มีเมืองใต้ดิน มีร้านขายกาแฟมีบิ๊กซีเซเว่นเคยเข้าบิ๊กซีหรือยังมาไทยนี่ เคยเข้าแล้ว เคยเข้าเซเว่นยัง
เข้า
อยู่ในใต้ดินนี่มีเซเว่น แต่ให้น้องท่องนะโมสามจบก่อน แล้วก็โดดลงไป โดดลงไปให้กั้นใจเลย แล้วก็สิเห็นเซเว่นบิ๊กซีอยู่ใต้ดินนี่ โอเคบ่
โอเค <laughs>
เอานบมือก่อน นะโมท่องเป็นบ่
นะโม
นะโม
ท่องบ่เป็น
ฮะ
<laughs> ท่องบ่เป็น
อ่าอ้ายสิอ้ายสิพาท่อง นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหังโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
โอเค กั้นใจเด้อ กั้นใจแล้วโดดนะ
<laughs>
จะเห็นเมืองใต้ดินเลยนะ เอาสาม กั้นใจหรือยัง สอง หนึ่ง ไปไอ้เว้าหยอก ทางลงทางนี้
คิด คิดว่าสิพาโดดแท้
ฮะ
คิดว่าสิพาโดดแท้ <laughs> ตกใจ
ตกใจบ่ ตกใจบ่ คิดว่าอ้ายสิพาโดดลงน้ำ โอ
แม่น
้ ถามอีหลี บ่เคยเห็นอีหลีบ่
บ่ บ่เคยเห็น
บ่เคยลงบ่
แม่น
เชื่อบ่ที่อ้ายเว้าว่ามันมีเมืองใต้ดินนี่
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
<laughs>
คนส่วนหลายนะที่ที่อ้ายพา ที่อ้ายพาลงไปนี่ เขาเจ้าว่าแบบใดรู้บ่
ว่า
ย้านหายใจบ่ออก
<laughs> แม่น มันสิมีอากาศหายใจอยู่บ่
อ่า มันสิมีแบบ นี่นี่ทางลงน้อง เดี๋ยวถ้าเขาเจ้าลงก่อน นี่ถ้าเขาเจ้าลงก่อนเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นทางลงบ่
เห็นแล้ว
ย้านบ่ คิดย้านบ่
ย้านอยู่แต่ก็ตื่นเต้นแหน่
อ้าวไปบัดนี้ นี่น้องอ้อมลงเมืองใต้ดินแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้
อ่ะหายใจออกบ่บัดนี้
หายใจออกก็อยู่เทิงอีก <laughs> หายใจสบายก็อยู่เทิงอีก
ฮะ เป็นจั่งใด
รู้สึกเย็น
เย็น
เย็นแฮง
โอ้ เป็นหยังคือเย็นเมืองใต้ดินน่ะ งึดบ่
งืดแฮง
งึดเนาะ
เขาเจ้าไปติดแอร์ทางใด
โอ้ เชื่อบ่ว่ามีบิ๊กซีเซเว่น บ่เชื่อ
บ่เชื่อ
เดี๋ยวอ้ายพาไปเบิ่ง เดี๋ยวอ้ายพาไปเบิ่ง นี่ เป็นจั่งใด
บ่น่าเชื่อเลย
เราอยู่เทิงเมื่อกี้นี่
อันนี้ข้างเทิง
เราอยู่เทิงมีมีน้ำ เลี้ยงปลา มีบ่อปลาเนาะ แต่ลงมาอยู่ลุ่ม มีอาหาร มีคน
มีอาหารมีคน
มีขายของ
มีร้านขายของเต็มหมด เลิศมาก <laughs> ไปทางใด
เนี่ยไปทางนี้
ลงอีก
แม่น
โอ้มันเลิกแท้
หึ
มันอยู่เลิกแท้
อ่าความเลิกบ่เขาขุดลงมา
แม่น
คิดเอาว่าเขาขุดลงใต้ใต้หนองน้ำนะ ลงไปเลยนี่
หนองน้ำหนองน้ำก็เลิกแท้
เขาขุดมาลงใต้หนองน้ำ นี่ มีทีวีอีกเด้น้อง
มีทีวีเบิ่งนำ
มีทีวีนี่ ใต้ดินนี่บ่ มีทีวีมีโทร
มีตู้กดเงินนำ
มีโทรทัศน์ ว้าวทุกคน เป็นจั่งใดน้อง ฮะ บอกเบิ่ง
บ่คิดว่ามันสิมี
บอกสู่พี่น้องบ้านเราดูว่าเราอยู่ไสตอนนี้
ตอนนี้อยู่ใต้ดินเด้อ
ใต้ดิน อยู่เทิงมีหยัง
อยู่เทิงมีหนองน้ำมีปลามี
มีหนองน้ำมีปลา
แม่น
เออเขาเฮ็ดได้จั่งใดโห
อยู่เทิง บ่รู้ได้แบบงึดแรง
ฮะ
เฮ็ดได้แนวใดทางเทิงเป็นหนองน้ำมีน้ำเต็มสระ
ยังว่าอยู่เนาะ เขาเฮ็ดได้จั่งใด คือ น้องบ่สงสัยบ่
ฮะ
น้องบ่สงสัยบ่
สงสัย
อ่าเป็นหยังเขาคือขุดใต้ดิน <laughs> ขนาดอยู่ทั้งๆที่อยู่เทิงก็แบบมันก็อยู่สบายแล้วหั้นนะเป็นหยังเขาคือขุดใต้ดินหั้นนะ สงสัยบ่
สงสัยอันนี้บ่รู้อีหลี
<laughs> ขนาดอ้ายยังงึดเนาะ ประเทศไทยนี่คือแบบไปๆ อ้ายสิพาขึ้นอ้ายสิพาไปเซเว่น
เย็นแรง <laughs> หายใจสบาย
เย็นแม่นบ่ นี่เห็นบ่น้องอ้อมได้อยู่มาลงเมืองใต้ดินแล้ว
คิดว่ามันสิหายใจยากหายใจพืดแบบนี้
อ๋อ คือ จริงๆแล้วเนาะเมืองใต้ดินนี่เรา เราเรางงนะขนาดอ้ายยังงงนะอ้ายอ้ายยังงงว่าเป็นหยังเขาคือขุดเมืองใต้ดินลงมาเป็นหยังเขาคือเฮ็ดใต้ดินลงมาทั้งๆที่ อยู่เทิง ก็อยู่ได้แล้วหั้นน่ะ
ไปทางใด
หรือว่าเขาเฮ็ดให้ เขาเขาเขาขุดลงมาให้มันเย็นบ่หรือจั่งใด
บ่รู้ฝากถามพี่ๆแหน่เด้อ
<laughs> ถามอ้ายๆเพิ่นเนาะ
แม่น
เออนี่พี่น้องเนาะ
อันนี้คือมืดเลย
เบิ่งนี่เมืองใต้ดิน
มีครบทุกอย่างคืออยู่ทางเทิงเลย
แม่น เหมือนเขามาสร้างเมืองอะนะเขาเจ้ามาสร้างเมือง
แม่น ส่ำอีกเมืองหนึ่งเนาะ
แม่นส่ำอีกเมืองหนึ่ง นี่เด้อเนาะอ่ะ พี่น้อง อยู่ทางลาวเราเนาะก็ ตอนนี้นี่เราเราอยู่ใต้ดิน อยู่ประเทศไทยอยู่เมืองใต้ดินอยู่ประเทศไทยเนาะคือหลายๆคนอาจจะ บ่รู้เนาะ ก็สิคิดว่าเป็นเป็นอิหยังเป็นห้างทั่วไปแม่นบ่คิดว่าเราอยู่ในห้างจริงๆบ่แม่นยังมีถังขยะเด้น้องอ้อม
ทำความสะอาดเรียบ
คือคือกันกับอยู่เทิงเลยเนาะ
แม่น
เออ นี่เห็นบ่ร้านขายของ น้องอ้อม
เลิศแรง
มีร้านขายของอย่างดีเดะครบทุกอย่างเลยนี่
มีครบทุกอย่างคืออยู่ทางเทิงเลย
แม่น ครบทุกอย่างเลย นี่เห็นบ่ ร้านตัดผมตัดผมยังมี
มีหมด
พู้นร้านตัดผม
มีร้านเฮ็ดเล็บนำ
หือ
มีร้านเฮ็ดเล็บนำพร้อม
เห็นบ่ ร้านขายเครื่องแบบโอ้โฮ ว้าวทุกคน
กว้างแฮง
น้องอ้อมคิดคืออ้ายบ่
ฮะ
อ้ายบ่อยากขึ้น
คือหยัง
มันเย็น
<laughs>
มันเย็นอ้ายบ่อยากขึ้น
คืออยู่ทางเทิงเลย
อืม อยู่ทางเทิงอยู่ทางเทิงยังยังร้อนนะ
แม่น
ตอนลงมาในนี่เย็น
เย็นแฮง
นี่มีวัตสันด้วยน้องอ้อม มี เจ เอ็ม ที ขนส่งด้วย โอ้โฮมีวัตสันด้วยนะนี่
เลิศมาก
เห็นบ่ ว้าว
ทีมงาน
เขาสร้างได้จั่งใด
มืดแฮง
ร้านโทรศัพท์ก็มี นี่ร้านอุปกรณ์โทรศัพท์ อู้อิหยังนี่น้องอ้อม
มีอเมซอน
อเมซอน ร้านกาแฟแบรนด์ดัง โอ้นี่
มีร้านน้ำนำ
ไฮไลท์ เซเว่นน้องอ้อม
เซเว่นอยู่ตรงนี้ พี่โตกินข้าวหรือ
บอกเขาเจ้าเบิ่งอยู่ไสนี่ เซเว่นอยู่ไสนี่
เซเว่นอยู่ใต้ดิน
เซเว่นอยู่ใต้ดิน มีห้องน้ำอีกเด้น้องน้องอ้อมน้องอ้อมอยากเข้าห้องน้ำบ่ หรือยัง
ยังบ่อยากเข้า
แต่ว่ามีห้องน้ำนะถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็ก็มีนี่ถังดับเพลิงก็มีใต้ดิน
เลิศมาก
ไปอ้ายพาขึ้นไป ขึ้นเทิงไป
ขึ้นทางไหน
แน่พาขึ้นแล้ว โอเคครับพี่น้องเนาะถือว่าพาน้องอ้อมมาพิสูจน์อยู่ใต้ดิน เนาะถูกใจบ่น้องอ้อม
ถูกใจแฮ
โอเคบ่
งโอเค
โอ้สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวน้อยกับน้องอ้อมไปแล
บ๊าย้บา
วบ๊ายบา
ย
ย